วิดีทัศน์ชุดคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการสอนวิชาคณิตศาสตร์แก่คุณครูและผู้ปกครอง ด้วยความเชื่อมั่นว่า หากใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสม เด็กทุกคนก็สามารถเรียนและเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ได้ไม่ยาก วิดีทัศน์ชุดนี้ใช้แนวทางตามกระบวนการสอนแบบวันนี โดยรองศาสตราจารย์วันนีโสมประยูรซึ่งได้รับการยอมรับว่า เป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กเข้าใจได้ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ถึงแม้วิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นการจำลองการสอนในห้องเรียน แต่เพื่อให้เกิดความกระชับน่าติดตาม จึงไม่ได้สาธิตการสอนเต็มคาบเวลา แต่จะเน้นอย่างละเอียดเฉพาะวิธีการในขั้นตอนที่สำคัญสำคัญ ซึ่งจะช่วยคุณครูและผู้ปกครอง สามารถอธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจง่าย อันหนึ่ง เทคนิคการสอนในวิดีทัศน์นี้ เหมาะกับเด็กที่ไม่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นในการสอนเด็กกลุ่มอื่นๆ คุณครูและผู้ปกครองสามารถนำวิธีการสอนไปปรับใช้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ คู่มือการสอนที่แนบมา จะช่วยอธิบายรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนของกระบวนการสอน รวมทั้งแนะนำเทคนิคการสอนอื่นๆ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในวิดีทัศน์นี้ ดังนั้นควรอ่านคู่มือก่อนชม เพื่อให้เข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากวิดีทัศน์นี้ได้ดียิ่งขึ้น คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีทัศน์ชุดนี้ นอกจากจะช่วยให้คุณครูและผู้ปกครอง สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายแล้ว ยังอาจจะจุดประกายให้มีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ๆ ทั้งของวิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้เป็นการสอนเรื่องสมบัติการคูณด้วยหนึ่งและสมบัติการคูณด้วยศูนย์ค่ะ การสอนนักเรียนให้หาผลคูณของการคูณด้วยจำนวนหนึ่งและการคูณด้วยจำนวนศูนย์นั้นอาจดูเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ แต่การสอนนักเรียนให้เห็นถึงที่มาและหลักการของสมบัติการคูณทั้งสองนี้ จะทำให้นักเรียนเข้าใจเรื่องการคูณได้ดี เรามาเริ่มต้นที่สมบัติการคูณด้วยหนึ่งกันก่อนค่ะ ในการสอนนี้จะแสดงตัวอย่างการสอนเฉพาะบางขั้นเท่านั้น โดยคุณครูสามารถศึกษาและออกแบบการสอนให้ครบขั้นตอน โดยดูจากการสอนเรื่องอื่นเป็นตัวอย่าง เช่น เรื่องความหมายการบวก ก่อนเข้าสู่กระบวนการสอนเราไปดูจุดประสงค์การเรียนเรื่องสมบัติการคูณด้วยหนึ่งกันก่อน ซึ่งมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายสมบัติการคูณด้วยหนึ่งได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลคูณของจำนวนเลขที่คูณด้วยหนึ่งได้ถูกต้อง สำหรับเรื่องนี้เราจะเริ่มที่ขั้นทบทวนนะคะสำหรับขั้นนำนั้นคุณครูสามารถออกแบบตามแนวการสอนของเรื่องอื่นๆ เช่นเรื่องความหมายการคูณ เรามาดูวิธีการสอนขั้นทบทวนกันเลยค่ะ
นักเรียนคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนความรู้เรื่องการคูณกันนะคะคุณครูจะมีบัตรต่างๆแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนออกมาสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาผลบวกกับผลคูณกันนะคะกลุ่มไหนจะอาสาออกมาเป็นกลุ่มแรกคะ อ่ากลุ่มนี้นะคะคนแรกออกมาเลยค่ะ ดีมากค่ะทีนี้กลุ่มต่อไปออกมาทำบ้างสิคะ ออกมาเลยค่ะ คนแรก น้องบิวนะคะ
การสอนสมบัติการคูณด้วยหนึ่งให้นักเรียนเข้าใจได้ดี ต้องเริ่มจากการแสดงให้นักเรียนได้เห็นจากของจริงดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะตอนนี้คุณครูมีส้มอยู่ในตะกร้านะคะตะกร้าละหนึ่งผลอย่างนี้นะคะเราจะมาหาจำนวนรวมของส้มกันว่าจะใช้วิธีการคูณแทนการบวกได้หรือเปล่านะคะแต่ก่อนอื่นคุณครูจะแทนส้มในตะกร้าด้วยบัตรภาพอย่างนี้นะคะ ส้มในตะกร้าแรกนี้กี่ผลคะหนึ่งผลนะคะ รวมกับ ส้มนะคะตะกร้าที่สองกี่ผลคะหนึ่งผล รวมกับส้มในตะกร้าที่สามอีกหนึ่งผล และก็รวมกับส้มในตะกร้าที่สี่อีกหนึ่งผลนะคะ รวมแล้วมีจำนวนส้มทั้งหมดกี่ผลคะ ดีมากค่ะคุณครูจะแทนด้วยภาพนี้นะคะ จากภาพนี้ใครตอบคุณครูได้บ้างคะว่าเราจะสามารถแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์การบวกว่ายังไงคะ น้องโน่ค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสี่ครับ
ถูกต้องนะคะ หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับสี่นะคะ ทีนี้จากประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้นะคะเราจะเปลี่ยนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณค่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่าส้มที่เรามีอยู่นี้นะคะถูกแบ่งออกเป็นกี่หมู่คะ แล้วในแต่ละหมู่นั้นมีหมู่ละเท่าไหร่คะ ดีมากค่ะคุณครูจะแทนด้วยประโยคนี้นะคะ สี่หมู่ นะคะ หมู่ละ หนึ่ง เท่ากับ สี่ ทีนี้จากประโยคนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่ายังไงคะ ถูกต้องนะคะสี่คูณหนึ่งนะคะ หรือสี่หมู่หมู่ละหนึ่งผลนั่นเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ผลค่ะ ทีนี้คุณครูจะนำมาเขียนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์รวมนะคะได้อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับ สี่ คูณ หนึ่ง เท่ากับสี่ นะคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าจำนวนสี่นี้นะคะเมื่อนำมาคูณกับจำนวนหนึ่งคำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากับจำนวนสี่นะคะ
จากนั้นต้องให้นักเรียนได้ทำซ้ำอีกอย่างน้อย สี่ ตัวอย่าง แล้วจึงให้นำมาแสดงหน้าชั้นเรียนดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนแสดงการคูณเหมือนอย่างที่คุณครูทำให้ดูบนกระดานนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจกให้นะคะกลุ่มละหนึ่งชุดนะคะ อ่า อ่าลงมือทำเลยค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นขอตัวแทนแต่ละกลุ่มเอาออกมาหน้าชั้นเลยค่ะ อ่ากลุ่มนี้ไว้ทางฝั่งนี้ค่ะ อ่าไว้ไว้บนนี้เลยนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าจากตัวอย่างทั้งหมดนี้นะคะจำนวนต่างๆที่คูณด้วยหนึ่งจะได้คำตอบเป็นจำนวนเดิมนั้นนะคะอย่างเช่นสามคูณหนึ่งก็จะได้เท่ากับ สาม หรือสองคูณหนึ่งก็จะได้เท่ากับสองนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าจำนวนใดเมื่อคูณด้วยหนึ่งจะได้คำตอบเป็นจำนวนนั้นนะคะ และนี่ก็เป็นสมบัติการคูณด้วยหนึ่งค่ะ
คุณครูคงสังเกตเห็นนะคะว่าเราจะต้องนำส้มมาใส่ไว้ในตะกร้า เพื่อให้นักเรียนเห็นความเป็นหมู่ โดยมีหมู่ละหนึ่งผลค่ะ ซึ่งคุณครูอาจจะใช้จานหรือภาชนะอื่นมาแทนหมู่ก็ได้นะคะ สาเหตุที่ต้องใช้ภาชนะต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมองความเป็นหมู่ได้อย่างชัดเจนค่ะ ต่อไปให้นักเรียนช่วยกันสรุปความหมายสมบัติการคูณด้วยหนึ่งโดยให้คุณครูถามคำถามนักเรียนเกี่ยวกับสิ่งที่เพิ่งเรียนมา เช่นจำนวนของในแต่ละหมู่มีจำนวนเท่าไหร่เป็นต้น จากนั้นจึงนำคำตอบของนักเรียนทั้งหมดมาสรุปเป็นความหมายของสมบัติการคูณด้วยหนึ่งอีกครั้งดังนี้ค่ะ การสอนสมบัติการคูณด้วยศูนย์นั้นนะคะ ควรสอนนักเรียนในอีกคาบการเรียนหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนสับสน เพราะว่านักเรียนโดยทั่วไปจะสามารถเรียนความรู้ใหม่ได้เพียงทีละอย่างเท่านั้นสำหรับจุดประสงค์ของการเรียนสมบัติของการคูณด้วยศูนย์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายสมบัติการคูณด้วยศูนย์ได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลคูณของจำนวนเลขที่คูณด้วยศูนย์ได้ถูกต้อง เทคนิคสำคัญของการสอนสมบัติการคูณด้วยศูนย์นั้น คุณครูต้องเปรียบเทียบจากของจริงที่มีอยู่ ไปสู่สิ่งที่ไม่มีอยู่ในภาชนะ แต่สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือต้องใช้ภาชนะ เช่นตะกร้าหรือจาน แทนความหมายของหมู่ให้นักเรียนได้เห็นอย่างชัดเจนค่ะ
นักเรียนคะ คุณครูมีส้มอยู่สามตะกร้านะคะ ตะกร้าละสองผลแบบนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนออกมาแสดงการคูณอย่างที่เราเคยได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ใครจะอาสาออกมาคนแรกคะ น้องต้าค่ะ ทีนี้คุณครูจะนำผลส้มออกจากตะกร้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหาผลคูณเพื่อหาจำนวนส้มได้หรือเปล่านะคะ คุณครูนำผลส้มออกก่อนนะคะ เมื่อสักครู่ในตะกร้าแต่ละใบนี้เรามีผลส้มอยู่ทั้งหมดกี่ผลคะ แต่ว่าตอนนี้คุณครูนำผลส้มออกไปแล้วแสดงว่าตะกร้าแต่ละใบมีส้มไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะแทนด้วยภาพนี้นะคะ ทีนี้จากภาพนี้นะคะคุณครูจะแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์การบวกค่ะนักเรียนคะตัวเลขที่แทนจำนวนที่ไม่มีคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ ได้เท่ากับ ศูนย์นะคะ จากประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้นะคะเราจะเขียนแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์การคูณค่ะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าตะกร้าที่เรามีอยู่นี้นะคะจะแทนความหมายของส้มที่ถูกจัดเป็นหมู่โดยมีจำนวนในหมู่หมู่ละศูนย์ผลนะคะซึ่งรวมแล้วก็ได้เท่ากับศูนย์ผลนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เราจะสามารถเขียนแทนได้ด้วยประโยคนี้ค่ะ ส้มจำนวนสามหมู่นะคะ ซึ่งมีจำนวนในหมู่หมู่ละ ศูนย์ผล รวมแล้วก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ผลค่ะ ทีนี้จากประโยคนี้นะคะคุณครูก็จะเขียนแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์การคูณอย่างนี้ค่ะ สามคูณศูนย์นะคะหรือสามหมู่หมู่ละศูนย์นะคะ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ค่ะทีนี้คุณครูจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์รวมนะคะเขียนได้อย่างนี้ค่ะ ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ เท่ากับ สาม คูณ ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์นะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าจำนวนสามนี้นะคะเมื่อคูณด้วยจำนวนศูนย์อย่างในประโยคนี้คำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ
จากนั้นจึงให้นักเรียนได้ปฏิบัติด้วยตนเองเพิ่มให้ได้ทั้งหมดอย่างน้อย สี่ ตัวอย่าง แล้วจึงนำผลงานมาแสดงให้ดูที่หน้าชั้นเรียนดังนี้ค่ะ
คุณครูจะให้นักเรียนแสดงการคูณเหมือนอย่างที่คุณครูทำให้ดูบนกระดานนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจกให้กลุ่มละหนึ่งชุดนะคะ อ่ากลุ่มนี้ แล้วก็กลุ่มนี้อ่าลงมือทำเลยค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า จากตัวอย่างทั้งหมดนี้นะคะจำนวนต่างๆที่คูณด้วยศูนย์ก็จะได้คำตอบคือศูนย์เหมือนกัน อย่างเช่น สี่คูณศูนย์เท่ากับศูนย์ หรือสองคูณศูนย์ก็ได้เท่ากับศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ค่ะว่าจำนวนใดเมื่อคูณด้วยศูนย์นะคะก็จะได้คำตอบคือศูนย์นั่นเอง และนี่ก็คือสมบัติการคูณด้วยศูนย์ค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงให้ช่วยกันสรุปความหมายของสมบัติการคูณด้วยศูนย์โดยใช้วิธีการเดียวกับการสรุปความหมายของสมบัติการคูณด้วยหนึ่งค่ะ แต่ต้องไม่ลืมนำคำตอบของนักเรียนมารวมเป็นข้อสรุปอีกครั้งด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจสมบัติการคูณได้ดีแล้วนะคะคุณครูอาจยกตัวอย่างและอธิบายให้นักเรียนเห็นว่าการรู้จักสมบัติการคูณทั้งสองจะช่วยให้สามารถคิดเลขได้รวดเร็วและถูกต้องขึ้นอย่างไรค่ะ เช่นตัวอย่างโจทย์สามคูณห้าคูณศูนย์คูณสี่คูณหกเท่ากับเท่าไหร่ ก็สามารถอธิบายนักเรียนได้ว่าหากรู้จักสมบัติการคูณด้วยศูนย์ก็จะทำให้ทราบคำตอบคือศูนย์โดยไม่ต้องคูณจำนวนอื่นให้เสียเวลาค่ะหากคุณครูติดตามวิธีการสอนการคูณมาตั้งแต่เรื่องความหมายการคูณของชั้นประถมศึกษาปีที่สองคงจะสังเกตเห็นนะคะว่านักเรียนมีพัฒนาการเรียนรู้โดยเริ่มต้นจากการหาคำตอบของผลคูณระหว่างจำนวนหนึ่งหลักกับหนึ่งหลักจากสูตรคูณที่นักเรียนสร้างขึ้นแต่บางครั้งหากนักเรียนยังไม่สามารถใช้สูตรคูณได้เพราะยังขาดความชำนาญคุณครูก็สามารถสอนเทคนิคเพิ่มเติมเพื่อช่วยในการหาคำตอบของนักเรียนค่ะซึ่งมีสองวิธีคือวิธีวาดภาพและการใช้เส้นจำนวนค่ะ
วันนี้คุณครูมีโจทย์การคูณมาให้นักเรียนลองฝึกหัดทำกันดูนะคะ เดี๋ยวลองใช้สูตรคูณที่สร้างมาช่วยในการหาคำตอบ แต่ถ้าหากว่ายังสร้างสูตรคูณได้ไม่ชำนาญไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการหาคำตอบอย่างง่ายๆ โดยใช้วิธีการสร้างรูปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันก่อนนะคะสามคูณสี่เท่ากับเท่าไหร่ น้องนัทค่ะสามคูณสี่หมายความว่ายังไงคะ
สามหมู่หมู่ละสี่ครับ
ดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนวงกลมสามวงนะคะ แทนจำนวนหมู่ ซึ่งนักเรียนจะต้องจำไว้นะคะว่าในการสร้างรูปเราจะต้องเขียนภาพแทนจำนวนหมู่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเขียนจำนวนในหมู่นะคะ ซึ่งมีหมู่ละเท่าไหร่คะ ดีมากค่ะ คุณครูจะเขียนแทนอย่างนี้นะคะ ทีนี้จากภาพเราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะว่าจำนวนสามคูณสี่หรือจำนวนสามหมู่หมู่ละสี่นะคะได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ น้องบิวค่ะน้องบิวลองช่วยคุณครูนับสิคะแล้วก็ตอบคุณครูว่าได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่คะ อืมดีมากค่ะทีนี้ให้นักเรียนทุกคนนะคะลองทำแบบฝึกหัดในใบงานนะคะแล้วก็ใช้วิธีการสร้างรูปในการหาคำตอบลงมือทำเลยค่ะ
และสำหรับเทคนิคการใช้เส้นจำนวนเพื่อช่วยหาคำตอบมีวิธีการสอนดังนี้ค่ะ
วันนี้คุณครูมีโจทย์การคูณมาให้นักเรียนลองฝึกหัดทำกันค่ะเดี๋ยวลองใช้สูตรคูณที่เราสร้างมาช่วยในการหาคำตอบนะ แต่ถ้ายังสร้างได้ไม่ชำนาญไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการหาคำตอบแบบง่ายๆโดยการใช้เส้นจำนวนค่ะ ตอนนี้เส้นจำนวนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนเรามาดูกันที่โจทย์ข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ สามคูณสี่เท่ากับเท่าไหร่สามคูณสี่หมายความว่ายังไงคะน้องเจสซี่
สามหมู่หมู่ละสี่ครับ
ดีมากค่ะคุณครูจะต้องเขียนเส้นจำนวนนะคะทั้งหมดสามช่วงนะคะเพื่อแทนจำนวนสามหมู่แต่ว่าจะเขียนช่วงละเท่าไหร่นั้นให้เราดูที่จำนวนในหมู่จากโจทย์ข้อนี้มีจำนวนหมู่ละเท่าไหร่คะ ดีมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนเส้นจำนวนนะคะยาวช่วงละสี่จำนวนสามช่วงเท่าๆกันอย่างนี้นะคะ นักเรียนต้องจำไว้นะคะว่าจำนวนช่วงก็คือจำนวนหมู่และความยาวในแต่ละช่วงนะคะก็คือจำนวนในหมู่เพราะฉะนั้นจากเส้นจำนวนนี้เราจะสามารถตอบได้นะคะว่าจำนวนสามคูณสี่หรือจำนวนสามหมู่หมู่ละสี่มีผลคูณเท่ากับเท่าไหร่น้องโดนัทคะลองตอบคุณครูสิคะว่ามีผลคูณเท่ากับเท่าไหร่คะ ดีมากค่ะสิบสองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะหาคำตอบในใบงานนี้นะคะโดยการใช้เส้นจำนวนค่ะเดี๋ยวลงมือทำนะคะเดี๋ยวคุณครูแจกให้นะคะ
คุณครูอาจเลือกใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่ง เพื่อสอนนักเรียนก็ย่อมได้ค่ะ การให้นักเรียนใช้เทคนิคพิเศษเหล่านี้หาคำตอบ จะทำให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิดที่ดี และยังทำให้เข้าใจความหมายการคูณ โดยเฉพาะเรื่องหมู่และหมู่ละได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ การสอนนักเรียนให้เข้าใจความหมายของสมบัติการคูณ โดยมีการสอนที่เป็นกระบวนการอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ทำให้นักเรียนมีความคิดที่เป็นเหตุเป็นผล ซึ่งดีกว่าการสอนด้วยตัวเลขและการท่องจำเพียงอย่างเดียว เพราะนักเรียนจะจดจำกระบวนการไปใช้แก้โจทย์ปัญหาอื่นๆได้ ซึ่งจะทำให้นักเรียนรู้สึกว่าคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด สวัสดีค่ะ